สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันวันอังคารเวลา 14 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยนะคะ กับคลิป ความรักที่ไม่ชัดเจนความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ คลิปนี้ไม่ใช่คลิป Pick a card นะคะ ดูได้ทุกราศีเลย แล้วก็ถ้าสถานการณ์มันตรงกับคุณ คุณก็เอาไปปรับใช้ได้เลยนะคะ แต่ว่าจะต้องบอกไว้อย่างหนึ่งก่อนเนาะถึงสถานการณ์ตรงก็ไม่ได้หมายความว่าผลลัพธ์จะเหมือนกันทุกคน ดังนั้นถ้าคุณอยากได้ผลลัพธ์ที่แม่นยำสำหรับตัวคุณเองมาดูส่วนตัวนะคะ แล้วก็ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ที่ให้การสนับสนุน โดยการดูโฆษณาให้จนจบแล้วก็กดติดตามกันอ้ออีกอย่างลืมบอกไปสำหรับคนที่มาดูใหม่คงไม่เข้าใจว่าใครคือพี่ศักดิ์พี่พงษ์บอยปูเป้กุ๊กกิ๊ก <laughs> อันนี้คือเป็นชื่อของพลังงานที่เราตั้งขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นเลยไม่ใช่ละครหรืออะไร แต่มันเป็นชื่อของพลังงานที่เราตั้งขึ้นมาตามพลังงานนั้นๆ เพราะฉะนั้นจะได้จำง่ายๆ ก็เลยตั้งชื่อขึ้นมาเนาะเอาเป็นว่าให้สนุกสนานกันไปจะได้ไม่เครียดนะคะ โอเค เดี๋ยวเราวันนี้เรามาเข้าเรื่องของเราดีกว่าว่า คลิปในวันนี้จะเป็นไปในรูปแบบไหนพลังงานของคุณพลังงานของเขาความสัมพันธ์จะเป็นไปยังไงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสัปดาห์นี้พลังงานความรักที่ไม่ชัดเจนจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ออกมา3 สัปดาห์มีแต่เรื่องเงินเงินเงินมาตลอดเลยโอ้ย วันนี้จะมีเรื่องอะไร โอ้ Nine of Cups <laughs> Upright เขายังชั่วหน่อย มาพร้อมกับความรู้สึก โอ้ Four of Pentacles Reverse Ace of Pentacles Reverse นะคะ จะมีข่าวดีนิดนึงนะ นิดเดียวไม่เยอะ <laughs> King of Swords Upright The Tower Reverse Five of Swords Upright Eight of Cups Upright Wow The World Upright เช่นกันนะคะ Two of Swords upright แล้วก็ The Fool Reverse ค่ะ โอเคนะดูพลังงานของคุณสิวันนี้ The Devil Reverse โอเค The Chariot Reverse ต้องกล่าวถึงเรื่องที่คนชอบพูดกันว่า เราเอาเขาออกจากหัวไม่ได้ค่ะ ทีนี้พลังงานของคุณในวันนี้รู้ไหมคะอะไร จากการที่คุณเคยคิดว่าคุณเอาเขาออกจากหัวไม่ได้ แต่เราจะบอกว่าคุณจะเริ่มเอาเขาออกจากหัวได้แล้ว เพราะคุณเริ่มใช้เหตุและผลในการคิดมากกว่าการที่คุณจะมานั่งหมกมุ่นว่าเขาเป็น soulmate หรือเปล่า เขาเป็น twin flame หรือเปล่า นู่นนี่นั่น เราจะบอกให้นะคะ ถามว่าเรื่องพวกนี้มันมีอยู่จริงไหม มันก็มี แต่ถ้าถามว่าเราควรจะไปหมกมุ่นกับมันว่ามันจะต้องเป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้ คนนี้ twin flame ไหมนู่นนี่นั่นไหม ไม่ควรค่ะ มันเสียเวลาชีวิตเนาะ ดังนั้นไพ่ขึ้นมาในวันนี้คือคุณน่าจะเริ่มปล่อยวางกับเรื่องพวกนี้ละ มันจะเป็นยังไงก็ปล่อยให้มันเป็นไป เพราะมันเป็นเรื่องที่พิสูจน์ไม่ได้ว่าเขาจะเป็นหรือไม่เป็น ดังนั้นเลยมันอยู่ที่ความคิดของเรานี่แหละ การที่เขาจะออกจากหัวเราได้หรือไม่ได้ มันอยู่ที่เราเลย ดังนั้นตอนนี้คุณเลือกที่จะเดินหน้าต่อไป เลือกที่จะ move on จาก สิ่งต่างๆที่มันทำให้คุณเสียเวลาชีวิต ดังนั้นมันมีผลกระทบอย่างรุนแรงกับคนคนนี้ ตรงไหนรู้ไหม ตรงที่เขาเริ่มรับรู้พลังงานของคุณได้แล้วว่าคุณจะไม่เอาเขาอีกต่อไป เห็นไหม มันจะเป็นอย่างนี้ตลอดเลย เมื่อกี้สดๆร้อนๆเลย เราเพิ่งเข้าไปอ่านคอมเมนต์ใต้คลิปมา ก็จะมีหลากหลายผู้คนเนาะ คอมเมนต์ไปก็จะอยู่ในทำนองที่ว่า ทำไมไม่กลับมาสักทีนะ รออยู่ blah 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 ทำไมเขาถึงไม่กลับมารู้ไหมคะ เพราะคุณไม่ move on สักทีเขาถึงไม่มา เพราะคุณยังส่งพลังงานไปก่อกวนประสาทเขาอยู่เรื่อยๆว่า ฉันอยู่ตรงนี้นะเธอ ฉันอยู่ตรงนี้ ฉันรออยู่ ฉันอยู่ตรงนี้ ฉันเป็นของตาย ฉันรอ ฉันรอ นึกออกไหมเอ่ย เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเลิกส่งพลังงานไปแบบนี้เหมือนที่ไพ่ขึ้นมาว่า แล้วแต่แกเถอะจ้า แกจะเป็น twin flame soulmate หรือเป็นบ้าเป็นบอก็เรื่องของแกเลย ฉันจะไม่รอแกแล้ว ฉันจะไม่เสียเวลา ฉันจะ move on ไปใช้ชีวิตของฉันแล้วนะ เมื่อนั้นล่ะค่ะ ไอ้พลังงานตรงนี้มันจะไปกระตุ้นเขาอย่างรุนแรงมาก มันเหมือน อยู่ใกล้ๆแล้วมีคนไป ดีดใส่หูอย่างเงี้ยนึกออกไหม แล้วเขาก็จะสะดุ้งขึ้นมาอึตื่นขึ้นมาประมาณว่าเอาเฮ้ย คุณจะไปแล้วจริงๆ นึกออกไหมเอ่ย เพราะที่ผ่านๆมานะ คุณส่งพลังงานอย่างที่เราบอกมากเกินไป อารมณ์เหมือน มาจ้า ฉันเป็นของตายมาสิ ฉันเป็นของตาย ฉันรอ นึกออกไหม แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเปลี่ยน mindset ตัวเอง เปลี่ยนความคิดตัวเองใหม่ว่า มันไม่ใช่ว่าเราเอาเขาออกจากหัวไม่ได้เว้ย แต่เราไม่เอาเขาออกไป พอคุณคิดได้แบบนี้ปุ๊บคุณหานู่นหานี่หาอะไรของคุณทำไปตกปลาปลูกผักเล่นกับม้ากับแมวอะไรก็ว่าไปตามภาษาที่คุณจะมีนะ แล้วคุณมีพื้นที่สมองในการคิดถึงเขาน้อยลงนึกออกไหมคะพอมันมีพื้นที่สมองในการที่คิดถึงเขาน้อยลงปุ๊บ ไอความคิดไอโทรจิตที่คุณมีที่ส่งไปถึงเขาเนี่ย มันก็บางลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนเขาเริ่มรู้สึกว่าสิ่งที่เขาได้รับจากคุณมาก็คือมีแต่ความเฉยชา มันมีแต่พลังงานที่มันเป็นไอเย็นๆขึ้นมา มันเหมือนเป็น The Tower อารมณ์เหมือนคุณไปสร้าง The Tower ให้เขา ประมาณว่าเฮ้ยแกจะต้องไปเผชิญกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นบ้างนะ ถึงคิวแกละเพราะฉันเหนื่อยแล้วกับการที่ต้องมานั่งคิดว่าเฮ้ยทำไมเอาออกจากหัวไม่ได้นู่นนี่นั่นอะไรไหมคะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะ ดังนั้นพอพลังงานคุณเป็นอย่างนี้ปุ๊บคนคนนี้รู้แล้วว่า สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นตามมาคือคุณจะเดินจากไป8เหรียญเอ้ย8ถ้วย คือคุณกำลังจะจากไป แล้วคุณไม่ได้ยึดติดเขาไว้แล้วจริงๆ Four of Pentacles กลับหัว ดังนั้นเป็นกลายเป็นว่าพลังงานที่ปล่อยวางที่ส่งไป แล้วมันทำให้เขารู้ว่า the world กำลังจะจบลง และสิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ และในบางกรณีเผลอๆเขารับรู้ได้ซ้ำว่าคุณบล็อกเขา ถึงแม้คุณอาจจะไม่ได้บล็อกเขาจริงๆ แต่คุณบล็อกพลังงานตัวเอง บล็อกความรู้สึกตัวเอง ในรูปแบบที่ว่า มันเยอะไปละ มันหนัก มันหนักไปละ มันได้เวลาที่เราจะต้องกลับมาเป็นเราคนเดิมสักที เนี่ยค่ะ สิ่งเหล่านี้เขารู้หมดเลย เขารับรู้หมดเลย ดังนั้นดำเนินต่อไปเรื่อยๆ ถ้าคุณอยากได้เขากลับมาเพราะอะไร เพราะมันมีไพ่ take action จากเขาใบแรกขึ้นมาเลยว่า เขาจะกลับมาก็ต่อเมื่อคุณรู้จักรักตัวเองให้เป็นมากกว่านี้ เราอย่างที่บอกว่าเราเพิ่งอ่านคอมเมนต์มา เราจะเห็นหลายคนหลงประเด็นกับคำว่ารักตัวเองกับคำว่าเห็นแก่ตัว เห็นแก่ตัวก็ส่วนหนึ่ง รักตัวเองก็ส่วนหนึ่งคำว่ารักตัวเองเรายังสามารถแบ่งปันสิ่งที่เรามีให้คนอื่นๆได้ แต่เราต้องโฟกัสที่ตัวเองแล้วก็คุยกับตัวเองว่าสิ่งที่เราต้องการคืออะไร เราจะต้องการให้คนคนนี้มารบกวนจิตใจเราโดยการที่เรามาหมกมุ่นเรื่องเขา จนเราถามตัวเองว่า อุ้ยทำไมเราเอาเขาออกจากหัวไม่ได้ อ๋อ มันต้องเป็น twin flame แน่เลย มันต้องเป็น soulmate แน่เลย ซึ่งจริงมันไม่ใช่ค่ะ มันไม่ใช่อะไรทั้งสิ้น ต่อให้เป็น twin flame soulmate ก็เอาออกจากหัวได้เช่นกัน แต่มันติดอยู่ตรงไหน ติดอยู่ตรงคำว่าหมกมุ่นคำเดียว คำว่าหมกมุ่นคำเดียวเลยคือ obsession คำเดียวเลย หมกมุ่นเรื่องเขามากเกินไปจนไม่มีเวลามานั่งหมกมุ่นเรื่องตัวเอง เพราะฉะนั้นตอนนี้พลังงานคุณเปลี่ยนละ มันเปลี่ยนตรงจุดที่ว่าคุณจากคุณหมกมุ่นเรื่องเขา คุณเริ่มเปลี่ยนคำว่าหมกมุ่นเนี่ย มาเป็นแรงผลักดันให้ตัวคุณเองก้าวเดินต่อไปในทิศทางที่ดีกว่า ไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องร่างกายตัวเองทำตัวเองให้มันแข็งแรงขึ้นทำตัวเองให้มันดีขึ้น จนเขารับรู้ได้ว่าสิ่งที่ควรจะทำต่อไปในชีวิตเขา เขาต้องทิ้งสิ่งนี้ไปคือ Five of Swords ก็คือเลิกโกหกตัวเขาเองด้วยเหมือนกันว่าที่เขามีอ่ะคือความรู้สึกที่ดีๆ ที่เขามีให้คุณเช่นเดียวกัน อันนี้คือไม่แนะนำให้เล่นเกมนะคะ เราเจอบ่อยมากๆ คนที่หลงประเด็นเขาว่านั่งนิ่งๆ อยู่เฉยๆ ใช้ชีวิตไปกับหายตัวไปค่ะ เนี่ยนะคะ หนูต้องหายตัวไปให้เขาตาม อันนั้นเขาไม่เรียกว่าอยู่นิ่งๆลูก เขาเรียกว่าเล่นเกม เพราะฉะนั้นปล่อยไปอยู่เฉยๆไปเลย ใช้ชีวิตของเราไปเรื่อยๆ ให้เขารับรู้ว่าพลังงานที่เราส่งไปแบบเยอะๆ แน่นๆ มันไม่มีแล้ว เอาจริงๆนะ เราเห็น dating coach หลายๆคนสอนนะ ผู้หญิงนี่แหละ เราเข้าไปดูผู้หญิงไทยๆนี่แหละ เอาจริงๆ แล้วไม่ถูกจริตเราอย่างแรงเลย คือสอนแต่ละคนให้เล่นเกม ทำให้ตัวเองดูคุณค่าด้อยมาก นึกออกไหม ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเลย เอาตรงๆ คือมันทำให้คุณค่าที่คุณมีในตัวคุณลดลงเพราะอะไร เพราะคุณเล่นเกม อันนี้เราไม่ได้หมายความว่าคุณเล่น แต่เราหมายถึงว่าสิ่งที่คนอื่นๆสอนน่ะ มันเป็นการสอนให้เล่นเกมอย่างหนึ่ง ซึ่งมันทำให้คุณค่าที่ดีในตัวแต่ละบุคคลมันลดลงไป เพราะคุณเล่นเกมฝ่ายตรงข้ามเขาก็รู้ค่ะ เขาไม่ได้โง่ เขารู้หมดเลย แต่เขาจะพูดหรือไม่นั่นอีกเรื่องนึง เพราะฉะนั้นคุณจะเจอเหตุการณ์บ่อยครั้งที่ว่า เนี่ยพอหนูแกล้งหายไปนะคะ เขาก็กลับมา เขาไม่ได้กลับมา เขาแค่ทักดึงเราไว้ เขาก็เล่นเกมของเขาเหมือนกัน คือต่างคนต่างเล่นเกม มันก็ไม่ได้ลงเอยกันสักที นึกออกไหมเอ่ย พอเขาทักมาแป๊บหนึ่ง พอคุณเริ่มกลับมาเป็นคุณคนเดิม อยู่ตัว อยู่ในเกมของเขาปุ๊บ เขา control คุณได้ เขาก็หายไปอีก ดังนั้น แล้วคุณก็แกล้งหายไปอีก แล้วเขาก็กลับมาใหม่ เป็นเหมือนเดิม วน loop อยู่อย่างเงี้ย 2 ปี 3 ปี ก็ไม่ได้ลงเอยกันสักที นั่นคือต่างคนต่างพยายามควบคุมเกม แล้วมันไม่สำเร็จทั้งคู่ นึกออกไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณต้องการให้ความรักครั้งเนี้ย หรือครั้งไหนๆก็ตามในชีวิตของคุณสำเร็จ อยู่นิ่งๆ ความเงียบสยบทุกสิ่งอย่าง เคยเห็นไหม ถ้าคุณเคยอ่านประวัติเรื่องสงครามรัสเซีย เขาใช้ silent treatment ในการควบคุมผู้ต้องหา ควบคุมเชลยศึก เพราะความเงียบมันน่ากลัว อยู่เฉยๆไปไม่ต้องหายไปหรอก ใช้ชีวิตของคุณให้มันมีความสุขลงลงลงรูปไปของคุณไป ให้เขาเห็นนั่นแหละ เป็นปกติของคุณเลย อยากเรียกร้องความสนใจแต่เลิกหมกมุ่นเรื่องเขาให้พลังงานที่ส่งไปน่ะ ลดน้อยลงมากที่สุดเพื่อที่ตัวคุณเองจะได้มีพลังงานดีๆในการขับเคลื่อนชีวิตของตัวเองด้วย อย่าลืมนะคะว่าการเล่นเกมเขารู้เขาถึงกลับมาเล่นกับคุณ เราจะเห็นบ่อยมากเลยเขากลับมาค่ะ กลับมาหรือทักมาลูก อ๋อ ทักมาไม่ได้กลับมา เพราะฉะนั้นนะคะ ลองเอาที่เราแนะนำไปใช้ดูเพราะว่าพลังงานในวันเนี้ยมันไม่ได้เป็นการเล่นเกมและ แต่มันเป็นเพราะคุณ move on แล้วไปโฟกัสที่ตัวเองจริงๆ บางคนเข้าใจคำว่า move on ผิด คำว่า move on จริงๆนะ มันเป็นภาษาอังกฤษถูกไหม move ก็แปลว่าขับเคลื่อน เคลื่อนที่ถูกไหม on ก็คือเดินหน้าต่อไป ดังนั้นคุณไม่จำเป็นจะต้องตัดคนนี้ออกจากชีวิตของคุณ คุณตัดใจไม่ได้ก็เรื่องของคุณ แต่คำว่า move on ก็คือ เลิกไปจดจ่อหมกมุ่นอยู่กับบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ได้มีประโยชน์สำหรับชีวิตคุณเลย แล้วซึ่งคุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าการรอคอยของคุณเนี่ย คุณรอคอยบางสิ่งบางอย่างที่มันจะไม่มีวันเกิดขึ้นด้วยหรือเปล่า ถูกไหมเอ่ย ดังนั้นคำว่า move on จริงๆเลยนะ ที่คนไทยเอามาใช้ผิดๆเลยอ่ะ คือการต้องตัดคนนี้ออกไปค่ะ แล้วเราต้องไปมีผัวใหม่เมียใหม่ <laughs> มันไม่ใช่ แค่คุณเดินออกจากจุดที่คุณเคยอยู่แล้วมันทำให้คุณแย่ไปอยู่ในจุดดีขึ้น เข้าใจตรงกันนะคะ เนาะง่ายๆเลย simple มากคือดูช่องเราอ่ะ มันจะเป็นอะไรที่เรียบง่ายไม่ซับซ้อน แล้วคุณจะเข้าใจได้นะคะ มาเดี๋ยวเราเก็บไพ่ตรงนี้ก่อน เอาเป็นว่ารักษาพลังงานอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆ move keep moving on ก็คือเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆนะคะ จะรักเขาหรือยังไง เก็บไว้ในใจไม่ต้องส่งพลังงานไปแล้วก็ไม่ต้องไปประกาศ ถ้ายิ่งเรายิ่งไปประกาศ มันยิ่งเหมือนเป็นการตอกย้ำเหมือนเป็นการ spell ตัวเองไปเรื่อยๆว่า เราจะต้องอยู่กับคนคนนี้และเราเอามันออกจากหัวไม่ได้ เข้าใจหรือยัง มาต่อเลยเดี๋ยวมาดูไพ่ข้อความดีกว่าว่าเขามีอะไรอยากจะบอกเราบ้าง อย่างไพ่ข้อความก็เหมือนกันเป็นภาษาอังกฤษ ส่วนใหญ่มันจะเป็นสำนวนนะคะ บางทีก็จะเป็นสแลง ดังนั้นเราจะแนะนำทุกคนที่มาถามเราตลอดว่า เออคุณเทนี่คะซื้อไพ่อันนี้นี่ยังไงที่ไหนเราจะบอกว่าคุณซื้อได้นะ มันซื้อจากตรงนั้นตรงนั้น แต่เวลาคุณเอามาอ่านแล้วก็ตีความให้คนอื่นฟังอ่ะ คุณอย่าทำให้มันเพี้ยนเพราะความหมายมันผิดเยอะเลย เพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังนิดนึงสำหรับคนที่จะซื้อมาดูดวงให้ลูกค้านะคะ อ่ะ มาดูซิยังไงต่อ 10 ใบเหมือนเดิม โอเค เขาบอกว่าเขาไม่สามารถจะรักคุณในรูปแบบที่คุณต้องการได้ ดังนั้นถ้าคุณอยากได้ความรักจากใครสักคนหนึ่ง ให้เขาสร้างรูปแบบให้คุณ แต่คุณต้องเป็นไกด์นำทางบอกเขาว่าโอเคนะ สิ่งที่เราต้องการคืออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น แต่พยายามอย่าเปลี่ยนเขาให้เป็นแบบที่เราต้องการ เพราะมนุษย์เราเกิดมาทุกคนมี character เป็นของตัวเอง ให้เขาเป็นเขาอ่ะเดี๋ยวเรายกตัวอย่างง่ายๆเลย เราจะชอบยกตัวอย่างชอบไม่ชอบแล้วแต่คุณแต่เราชอบ เพราะฉะนั้นคนจะชอบมาเปลี่ยนแปลงบุคลิกภาพเราเยอะมาก มาด่าว่าเสียงเราเลวร้ายไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่น คุณไม่ได้มาเจอเราตัวเป็นๆนึกออกไหมเอ่ย คุณไม่รู้ว่าชีวิตเราเป็นยังไง คุณไม่รู้ว่า character เราจริงๆเป็นยังไง personality เราเป็นยังไง แต่ตรงเนี้ยเขาเรียกว่า persona ทุกคนบนโลกออนไลน์เป็นทุกคนค่ะ เราจะมี persona ที่ทุกคน perceive เรา มองว่าเราเป็นแบบนั้นแบบนี้ ดังนั้นอย่ามาเปลี่ยนแปลงความเป็นเขา อันนี้ก็เหมือนกัน เขารักเรายังไงให้เขารักเราไปแบบนั้น อย่าพยายามไปเปลี่ยนตัวตนของใครคนใดคนหนึ่ง ให้ชอบเขาในสิ่งที่เขาเป็น แต่ถ้าชอบเขาในสิ่งที่เขาเป็นไม่ได้ มันกลายเป็นว่าคุณอคติเดินจากไปเนาะ เหมือนที่เราบอกนั่นแหละ ถ้าไม่ชอบเราก็ไม่ต้องดู แค่นั้นจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาด่าเนาะใช่ไหม เขาบอกว่าเขามีความจำเป็นอย่างมากที่จะต้องเรียนรู้กับสิ่งต่างๆที่มันผิดพลาดในชีวิตของเขานะคะ อันนี้อะไรโอเคเขาดีลกับเรื่องเจ็บๆอีกไม่ได้แล้ว เพราะว่าที่ผ่านๆมาชีวิตเขาเจออะไรแย่ๆมาเยอะ แล้วเขาก็กลัวการที่จะเชื่อใจคุณด้วย คนคนนี้น่าจะมีปัญหาเรื่องความเชื่อใจ เพราะน่าจะเจออะไรหนักๆมาเยอะอย่างที่บอกเนาะ อันนี้ไม่โอเคเห็นไหม อย่าเล่นเกมนะคะ จำไว้เลยที่เราพูดมายืดยาวตลอด บางคนฟังแล้วอาจจะรำคาญ อย่าเล่นเกม เพราะถ้าเราเล่นเมื่อไหร่ คนคนนี้ control เกมทันที ไม่ใช่คุณนะที่ control แต่จะเป็นเขาที่เป็นคนที่จะ control เกม แล้วให้คุณเดินตาม ระวังให้ดี อย่าเล่น อยู่นิ่งๆไป แล้วก็สำหรับเขาตอนนี้เงินมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ สำหรับเราก็เช่นกัน <laughs> เพราะเราต้องมีค่าใช้จ่าย ตื่นมาทุกวันต้องกินใช่ไหม เขาก็ยังรู้สึกเขายังดีไม่พอด้วยความที่การเงินน่าจะยังไม่ค่อยดีด้วยนะคะ เขายังต้องการคุณในชีวิตอยู่ แล้วก็อะไรเนี่ย เขาบอกเขารักคนอื่นแล้วนะคะ เมื่อกี้ไงที่เราบอกว่าเขาจะต้องซื่อสัตย์กับตัวเองจ้า พอใบสุดท้ายมา เขาบอกเขาจะต้องซื่อสัตย์เช่นเดียวกันเหมือนที่เราพูดเป๊ะเลยที่ได้ Five of Swords มาว่าเขาจะต้องหัดซื่อสัตย์กับตัวเองบ้างแล้ว เขาบอกว่าเขารักคนอื่นแล้วเขาก็ตามด้วยว่าเขาจะต้องซื่อสัตย์กับตัวเองดังนั้นเราขออนุญาต clarify นะคะว่าตรงนี้หมายความว่าอะไร โอเค Four of Cups เข้าใจแล้ว มา เดี๋ยวต่อกันเลย เดี๋ยวเราขออนุญาตสวมพลังงานเขาเลยนะคะ ในการพูดคุยกับคุณ โอเค เริ่มเลย เราอยากจะบอกเธอว่า เราไม่สามารถให้ความรักกับเธอในรูปแบบที่เธอต้องการได้ในตอนนี้ มันมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในชีวิตของเราที่มันเป็นข้อผิดพลาด แล้วเราจะต้องเอาสิ่งสิ่งนั้นไปเรียนรู้ แล้วก็แก้ไขให้มันดีขึ้นด้วย แล้วก็ที่สำคัญเลยเราไม่สามารถจะทนความเจ็บปวดซ้ำๆได้อีก เพราะเราเคยเจ็บปวดมามากมายแล้ว และถ้าครั้งนี้มันเกิดเหตุการณ์เหมือนเดิมอีก เราคงไม่ไหวแน่ๆ แล้วมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่กล้าที่จะเชื่อใจเธอ แล้วก็อีกอย่างเลยก็คือเราเล่นเกมกับเธอด้วย เล่นเกมกับความรู้สึกของเธออะไรต่างๆนานา เพราะฉะนั้นเราเองเราก็ไม่อยากให้เธอเล่นเกมกับเราเช่นเดียวกัน เพราะถ้าเมื่อไหร่ที่เธอเริ่มต้นขึ้นมาปุ๊บ เราเองก็จะสานต่อเกมของเธอทันที สำหรับเรานะ ในตอนนี้เงินมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เพราะมันทำให้เรารู้สึกเหมือนดีไม่พอ ถ้าเรายังไม่มีเงินมากพอที่จะทำให้เรารู้สึกมีความมั่นคงทางชีวิต แต่เราก็ยังต้องการเธอในชีวิตอยู่นะ ถึงแม้เราจะอาจจะเคยพูดว่าเรารักคนอื่นไปแล้ว หรือเรามีคนอื่น หรือเราอาจจะบอกเธอว่าเราคุยกับคนอื่นๆด้วย แต่สุดท้ายเราขอบอกเธอตรงๆเลยด้วยความซื่อสัตย์ว่าที่เราพูดไปทั้งหมดเพราะเราเป็นคนที่ เราไม่สามารถรับการถูกปฏิเสธได้จริงๆ เราไม่โอเคกับการที่เราถูกปฏิเสธกับคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคนที่เรามีความรู้สึกให้ ดังนั้นนี่คือสิ่งที่เราอยากจะซื่อสัตย์กับเธอมากที่สุดแล้วล่ะว่าสุดท้ายแล้วอันดับแรกคนที่เราจะต้องซื่อสัตย์ก่อนเลยคือตัวเราเอง เราต้องเลิกโกหกตัวเองสักที แล้วก็ทำตามความรู้สึกของตัวเอง แต่อย่างที่บอกไปในตอนนี้ เรายังไม่สามารถให้ความรักกับเธอในรูปแบบที่เธอต้องการได้ เพราะเราจะต้องไปสร้างเนื้อสร้างตัวก่อน เพราะฉะนั้นเราอยากให้เธอเข้าใจเราไว้ตรงนี้ด้วย โอเคนะคะ ดังนั้นคนคนนี้น่าจะเป็นพวกที่ปากกับใจไม่ตรงกัน เพราะว่าเขาไม่อยากถูกปฏิเสธรักนั่นแหละ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยทำให้เขารู้สึกไม่ค่อยมีความมั่นใจ เพราะว่าการเงินน่าจะยังไม่โอเค ความมั่นคงในชีวิตน่าจะยังไม่ได้มีมากเท่าไหร่นัก พอที่จะ ทำให้เขามั่นใจว่าเวลาที่เขามา offer ความรักให้ใครสักคนหนึ่งเขาจะได้สิ่งดีๆ ความรักดีๆตอบกลับนะคะ เพราะฉะนั้นเนาะย้ำเลยเรื่องเล่นเกม อย่าทำจริงๆ มันไม่โอเคมากๆ เราเป็นผู้หญิงนะ เราเห็นผู้ชายเล่นเกมกับเราแบบนี้เรายังรู้สึกยี้เลยอะเอาจริงนะแบบเพื่ออะไร <laughs> นึกออกไหมจะให้ตามเหรอ มันไม่โอเคอย่างแรงเนาะเอามาถ้าไม่ชอบกันแล้วก็อยู่นิ่งๆไป หรือถ้าเราคิดว่ามันหนักเกินไปที่จะต้องมานั่งรอใครสักคนหนึ่งที่ให้ความชัดเจนกับเราไม่ได้ก็แค่เดินถอยออกมานะคะ ดูซิว่าไพ่ Romance Angel มีอะไรอยากจะบอกบ้าง จริงๆอะนะเราไม่ได้คาดหวังจะทำให้มันจริงจังเลยนะคลิปแต่ละวันช่วงเนี้ย แต่มันเปิดออกมาในแนวเดียวกัน 4 คลิปแล้วเพราะว่าเราอัดวันเดียวกันด้วย เราอยากอ่านที่มันสนุกสนานบ้างเพราะเราก็เหนื่อย <laughs> แต่เจอแบบนี้ตลอดเลยอ่ะ มา3ใบ อะไรบ้าง เอ้า เหมือนอาทิตย์ที่แล้วเลย Express your love แสดงออกบ้าง ถ้าคุณไม่ค่อยแสดงออกว่าคุณมีใจให้เขาก็แสดงออกสักหน่อยหนึ่งอย่าไปเยอะมากนิดเดียว โอเค แล้วก็ อ่ะ คุณอาจจะเอาเขาไปเปรียบเทียบกับคนเก่าๆของคุณ ถ้าคนเก่าๆมันเลวร้ายมากนะคะ คนใหม่ๆก็อาจจะไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้น เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งระแวง แต่อันนี้อาจจะเป็นของเขาด้วยก็ได้ เคยเจ็บๆมาก็เลยระหวาดระแวงอีก เพราะฉะนั้นลบภาพคนเดิมๆออกไปให้หมดถึง move on แล้วก็ตามแต่นะ ความรู้สึกอย่าให้มันหลงเหลืออยู่เนาะ เอาออกไปให้หมดเลยนะคะ มันเป็นพลังงานลบๆด้วย แล้วก็จีบกันบ้างอะไรบ้าง สร้างอะไรที่มันเบาๆ อย่าให้มันหนักอึ้งจนเกินไป การจีบกันมันสนุกนะเราว่ามันเป็นการผ่อนคลายอย่างหนึ่งด้วย เนาะลองดูลองดูอย่าให้มันหนักเกินไปนะคะ โอเค เอาวันนี้ก็ประมาณนี้ ถ้าชอบคลิปเราชอบการอ่านสไตล์เราแบบตรงๆตรงไปตรงมาไม่ขายฝันไม่พาไปวิ่งในทุ่งลาเวนเดอร์ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการดูโฆษณาให้เดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย